ยังอยู่กันกับของใกล้ตัวครับ EP นี้พามาวาดไอ้นี่เลย ดินสอครับใช้วาดแล้วก็เอามาวาดกันด้วย ของใกล้ตัวอย่างนี้ออกข้อสอบบ่อยแน่นอนจะเป็นยังไงตามไปดูครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันใน Art Trick อีกแล้ว Channel นี้ครับพี่มีแต่ให้ความรู้ด้านการออกแบบด้านศิลปะ เพื่อเอาไปใช้สอบเข้ามหาลัยกันแบบฟรีๆเลยครับ ยังไงครับ ใครดูแล้วชอบดูแล้วได้ความรู้ดูแล้วสนุก ขอเป็นกำลังใจคนละ1 Subscribe แล้วกันครับ พวกเราก็จะได้มีกำลังใจทำกันไปต่ออีกยาวๆ และหรือถ้าเกิดใครมีเงินเหลือครับ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดี จะ donate มาก็ได้หรือมาเรียนกับพวกเราตัวๆได้ที่นี่ครับ Le Art Studio ตั้งอยู่ที่ซอย3เสน9ข้างๆโรงเรียนเซนคาเบียนเดินทางด้วยรถ MRT ลงสถานีสิรินธรแล้วข้ามสะพานสังฮีมาถึงแล้วครับมาเจอกับพวกเราเนี่ยแต่ละสัปดาห์รับรองเนื้อหาไม่ซ้ำกันแน่นอนแถมยังไปเร็วแบบปุ๊บปัดปุ๊บปัดอีกด้วยครับ EP นี้เรายังอยู่กันในของใกล้ตัวของจิ๋วกัน แต่จะเปลี่ยนจากคลิปมาเป็นอันนี้ครับดินสอ EE นะจ๊ะใกล้ตัวกว่าคลิปหนีบกระดาษอีกเข้าห้องสอบบางคนบอกว่าโอ๊ยพี่ไม่ถนัดคลิปหนีบกระดาษเลยผมไม่ได้เอาเข้าแต่ลองไม่เอาดินสอเข้าดิแล้วเองจะใช้อะไรวาดกันวะความยากของดินสอครับนี่อยู่ที่ความบางความลีนของมันมันบางมากแล้วก็ยังยาวอีกด้วยบอกได้เลยว่าคราวนี้วัดสเกลไม่ได้แล้วนะอาจจะต้องกะด้วยสายตาไปเลยครับก็ดีถือว่าเป็นการฝึกการกะระยะสายตาไปในตัวด้วยจะได้วาดเร็วขึ้นวาดเป๊ะขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือพอมันเป็นแนวยาวเล็กๆเนี่ยใครยังลากเส้นตรงไม่ตรงนะครับไปฝึกลากกันมาก่อนในความบางของมันแม่งยังเสือกมีตัวหนังสือเล็กๆๆๆอยู่ด้วยยิ่งไปกันใหญ่ครับแต่ยังไงมันก็ต้องมีวิธีการวาดของมันอยู่แหละยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันครับไอ้เจ้าโครงดินสอเนี่ยครับจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากเฮ้ยจะเอายังไงวะไอ้ยศเดี๋ยวง่ายเดี๋ยวยากตกลงมันยังไงกันแน่อ่ะดูข้อที่ง่ายก่อนความง่ายของมันก็คืออย่างเรื่องความยาวเนี่ยสมมุติวาดแค่แท่งเดียวนะจริงๆอ่ะจับมาทาบกับกระดาษไปเลยก็ได้ใช่ไหมเนี่ยแค่นี้ก็รู้ความยาวแล้วว่ามันยาวประมาณไหนแต่จริงๆก็ไม่ควรครับเพราะ มันเหมือนแบบไม่ได้ฝึกการกะระยะสายตาไงแต่เผื่อถ้ามันไม่ทันจริงๆแล้ววิธีนี้มันก็ช่วยได้อยู่แหละแต่ว่าถ้าเกิดเขาจัดเป็นหุ่นกลุ่มนี่อย่ามือบอนไปเอามาทาบนะครับคนอื่นเขาวาดอยู่ด้วยโดนด่าพ่อได้ง่ายๆเลยดินสอเนี่ยครับแบ่งออกเป็น4ส่วนง่ายๆ1ก็คือตัวแท่งคาร์บอน2ก็คือส่วนที่มันเป็นสีไม้สีน้ำตาล3ก็คือตรงที่มันเคลือบแถบสีน้ำเงินแล้วก็มีพวกฟอนต์อะไรด้วยซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นดินสอยี่ห้อ Staedtler นี่แหละครับหาง่ายสุดแล้วใครๆก็มีแล้ว detail มันก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยเกินไปแล้วส่วนที่4ก็คือตัวตูดมันที่เขียนคำว่า EE พวกนี้ครับถ้าเกิดเราได้ความยาวของตัวแท่งดินสอออกมาแล้วก็สามารถกะระยะ4ส่วนนี้แบบคร่าวๆไปได้เลยครับเอาแค่ให้ใกล้เคียงที่สุดไม่เป๊ะไม่เป็นไรครับเพราะถามว่าคนที่เขามาดูงานเราเนี่ยเขาจะรู้ไหมล่ะว่าเราเหลาแหลมแค่ไหนเราเหลาตัวสีไม้ตรงนี้มากน้อยแค่ไหนแต่ก็ไม่ได้มั่วจนเกินไปให้ใกล้เคียงเพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยทำงานได้ง่าย 1 ส่วน 2 ส่วนตัวไม้เล็กนิดหน่อย แล้วก็ส่วนก้นตรงนี้เราแบ่งไว้คร่าวๆก่อน ถ้าเกิดว่ามันเพี้ยนนิดเพี้ยนหน่อยก็ค่อยมาดัดทีหลังครับ ทีเนี้ยความยากมันอยู่ตรงนี้ครับ ความบางของมันคือมันบางมาก แล้วมันก็เป็นเส้นตรงต่อยาวไปเลย มาถึงขั้นนี้แล้วถ้าเกิดใครยังขีดเส้นเบี้ยวไปเบี้ยวมาอยู่เนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะครับ มันจะทำให้โครงดินสอเราเนี่ยไม่นิ่ง และยังรวมไปถึงว่าในตัวดินสอเองเนี่ยมันก็จะต้องมีการแบ่งด้านเป็น 6 ด้านใช่ไหมซึ่งมันก็จะต้องมีการใส่ detail ขีดเล็กๆ ยาวๆลงไปเพิ่มอีกด้วย ดังนั้นครับถ้าเกิดตอนเราขีดเส้นยาวๆเป็นภาพรวมออกมา แล้วมันเบี้ยวยังไงงานเละแน่นอน ไปฝึกขีดเส้นตรงกันมาดีๆก่อนไอ้ที่เป็นพื้นฐานนั่นแหละที่ผมไม่ทำแรกๆเลยอะหลักๆมีอยู่แค่นั้นครับ ส่วนตรงหัวมันเนี่ยกะเอาให้คล้ายที่สุดก็พอ เหตุผลก็อย่างที่บอกไปครับ ใครมันจะไปรู้ใช่ไหมว่าเราเหลาแบบไหน แต่ก็ต้องทำให้ปลายมันแหลมแหละ โอเค แล้วก็มาดู detail ตรงส่วนขอบๆตรงนี้นิดนึงปุ๊บ ก้นมันจะมีความนูนๆนิดหนึ่งนะครับ โครงรวมๆมีแค่นี้ ทีนี้มาดูส่วน detail เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรมาก อย่างแรกก็คือเส้นที่มันแบ่งแต่ละด้านของตัวดินสอ ส่วนใหญ่แล้วครับ เราจะเห็นทั้งหมดมัน 3 ด้าน 99.99% เลยอะมันจะเห็น 3 ด้านแหละ ซึ่งจะเห็นด้านไหนมากด้านไหนน้อย อันนี้แล้วแต่มุมมอง แต่ส่วนใหญ่ด้านที่มันเห็นมากที่สุดก็คือด้านที่มันปะทะเข้าหาเราด้านหน้า ซึ่งด้านหน้าเนี่ยครับเวลาเราเซตตัววัตถุควรจะต้องให้คำว่า Staedtler มันอยู่ด้านหน้าด้วยนะอันนี้อย่าหัวหมอนะครับ เพราะผมก็เคยเป็นมาก่อน เฮ้ย เอาด้าน Staedtler เนี่ยหลบไปดีกว่า จะได้ไม่ต้องวาด พวกนี้พวกผมเคยผ่านมาหมดแล้วครับอ่ะพูดก่อนเลยว่ามันไม่ควรหลบ ไม่งั้นงานเองแม่งจะไม่มี detail อะไรเลย อย่างที่ 2 ถึงเองหลบไปเนี่ยมันก็จะไปเจอด้านบาร์โค้ดอยู่ดี ซึ่งแม่งยากกว่าอีก ดังนั้นครับจัดให้มันอยู่มุมปะทะหน้านั่นแหละเด่นสุดแล้ว แต่เดี๋ยวมันก็จะมีวิธีลงให้ตัวฟอนต์พวกนี้มันง่ายแหละ ถึงมันจะมีความเล็กๆก็เหอะเข้าใจแหละว่ากลัวความเล็กความ detail ของมันไม่ต้องกลัวครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาแบ่งแต่ละด้านก่อน ความยากมันอยู่ตรงนี้แหละครับ แบ่งด้านเล็กๆ ใช้ดินสอให้แหลมๆนะ เพราะด้วยตัววัตถุมันก็เล็กอยู่แล้ว detail มันก็เล็กตาม ถ้าเกิดดินสอเราไม่แหลมเนี่ยครับ มันจะวาดไม่รู้เรื่อง แล้วเดี๋ยวมันจะส่งผลกับตอนลงเงาด้วย เส้นขอให้มันเคลียร์ที่สุด อย่างผมพยายามไม่ให้มันมีเส้นคู่เลย เห็นชัดๆไปเลยครับ ไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะส่งผลตอนลงเงา แล้วก็ ตรงก้นมันจะมีแถบขาวๆ ก่อนไปคำว่า EE ใช่ไหมครับ ด้านหน้าก็คือตรงลงมา ส่วนด้านบนด้านล่างก็หักตามองศามันนิดหน่อย ชึบชึบเช็คดูอีกทีนึงว่าความยาวของแต่ละส่วนเนี่ยได้ไหมอย่างผมรู้สึกว่าตัวก้นมันแคบๆไปหน่อยนะ ดังนั้นผมขยายมันขึ้นมานิดนึง เรารู้ได้ไงว่าแคบก็ต้องกะสายตาเอาเองนั่นแหละ ผมมาคิดว่าถ้าเกิดผมใส่ EE เข้าไปตรงเนี้ยพื้นที่สีดำที่มันเหลือทั้งสองฝั่งอ่ะมันดูเล็กกว่าของจริง ดังนั้นผมขยายมันขึ้นมาหน่อยอ่ะก็จะเหลือแค่ตรงตัวเทคอุ้ยดีใจจังเลยคลิปนี้เหมือนจะจบเร็วเลยครับไม่ได้จบคลิปเร็วมานานแล้วนะ แล้วตัวเทคอันเนี้ยเราจะยังไม่เขียนเป็นตัวหนังสือลงไปจะแค่แบ่งช่องก่อนก็พอ เพราะตัวหนังสือมันเล็กมากครับแล้วก็ตัวเทคอ่ะมันมีสีขาว background เป็นสีเข้ม ดังนั้นเราแค่แบ่งช่องสี่เหลี่ยมๆไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวตอนลงเงาเนี่ยค่อยมาสกิด detail ภายใน ให้มันเกิดเป็นตัวหนังสือขึ้นมาก็คือยกขี้ให้ EP หน้าอ่ะก็พยายามเล็งดูดีๆก่อนครับ อันนี้คือการฝึกกะด้วยสายตาแล้วนะ ผมจะเริ่มจากคำว่า Mars Lumograph ดูซิว่าตัวหลังสุดก็คือตัว H มันห่างจากส่วนสีขาวนี่ประมาณไหนครับ คิดว่าน่าจะแถวๆนี้นะ ทีนี้ก็มาดูส่วนความยาวของทั้งคำเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาซอยเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆอีกที คิดว่าตัวคำว่า Mars เนี่ยน่าจะยาวประมาณหรือเปล่าเอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ห่างจากคำว่า Staedtler แค่นิดหน่อย นิดหน่อยก็แค่นี้ Staedtler เหมือนจะอยู่แถวๆตรงกลางเลยเอาผมเว้นไว้ประมาณนี้ก่อน น่าจะยาวไปเอาไว้ประมาณนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยมา adjust ทีหลังตอนที่เรามาใส่เป็นช่องๆ ยัง adjust ได้อยู่ครับ แล้วสุดท้ายก็คือ made in Germany ยาวไปว่ะ Staedtler รู้สึกมันมากินพื้นที่ส่วนของ made in Germany เยอะเกินไปปึ๊บโอเค ทีนี้ผมจะแบ่งคำหลักของมันก่อนก็คือคำว่า Staedtler นับดูครับมีกี่ตัว S T A E D T L E R 9 ตัวรวมกับโลโก้ด้วยเป็น 10 ตัว อันนี้ความสูงของตัวฟอนต์ใหญ่สุดเลย ดังนั้นก็จะให้มันเต็มพื้นที่ไปก่อน ระหว่างตัวโลโก้กับฟอนต์มีช่องแบ่งกว้างๆอยู่ S T A E D T L E R อ่ะได้อยู่ เหลือเศษตึงหนึ่งมั่วๆ ลบไป ตรงนี้ผมทำเข้มๆไว้ก่อนแล้วกันจะได้รู้ว่ามันจบของคำว่า Staedtler ทีนี้มา Lumograph ผมว่าตัวหนังสือมันเล็กกับคำว่า Staedtler นิดนึงเนาะดังนั้นผมใส่ค่าน้ำหนักปิดบนปิดล่างหน่อย ให้ตัวหนังสือมันดูเตี้ยลง มานี่เล็กๆ แล้วก็เว้น Lumograph เฮ้ยพอป่าวะเหมือนจะไม่พอคำว่ามาวะเนี่ยต้องกะด้วยสายตาเองให้ได้เลยนะฮะ โอเค M ตัวใหญ่สุด A R S L U M ยาวหน่อย O G R A P H โอเคได้อยู่ แล้วก็โอ้อันนี้ Made in Germany นี่แคบเลย ตรง Made in Germany นี่ผมอาจจะไม่ได้ใส่เป็นฟอนต์แล้วก็ได้มั้งเพราะว่ามันเล็กเกินไปครับ อาจจะแค่ใส่เป็นช่องสี่เหลี่ยมๆก็พอ แต่ตรงคำว่า Lumograph เนี่ยน่าจะใส่ได้อยู่ โอเค อ่ะถือว่าดีงามครับ เสร็จไวพอสมควร ตั้งแต่ที่เราเริ่มเรียน Drawing ยากยากยากขึ้นมาเนี่ยคลิปนี้ไวสุดเลย ดังนั้นหาเรื่องเพิ่มความยากขึ้นไปอีกหน่อยแล้วกันครับ สมมุติว่าดินสอมันตั้งเอียงอะจะทำยังไง อันเนี้ยก็ไม่ยากวาดเหมือนกันนี่แหละ เพียงแค่ว่าเส้นมันจะไม่ได้ตรงแนวนอนและอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราลากเส้นเอียงเนี่ยครับควรจะต้องเช็คองศาก่อน ว่ามันเอียงได้ตามแบบเป๊ะๆหรือมันแบบใกล้เคียงก็ยังดีนะมันตั้งอยู่เดียวๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราลากเพี้ยนไปเยอะบางทีมันก็ดูไม่ค่อยออกหรอกมั้งถ้าเกิดไม่มีพี่ติวอยู่ด้วยนะถ้าเกิดมีพี่ติวอยู่ก็คงจะดูออกแหละแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่มันโดนจัดไปอยู่ในหุ่นรวม อันนี้ดูออกง่าย ดังนั้นฝึกกะองศาไว้ให้ดีก็จะมีภาษีดีกว่า ส่วนใหญ่ที่พลาดกันก็คือลากแล้วเนี่ยเส้นมันไม่ถูกองศาและอีกอย่างหนึ่งก็คือลากเส้นไม่ตรง ขนาดเส้นแนวนอนบางคนยังเช็คไม่ได้เลย ถ้าเป็นเส้นเอียงนี่ก็ไปกันใหญ่ ส่วนเรื่องระยะความยาวจะกะให้เหมือนกับตัวนี้ก็ได้มั้ง คือก็เอามาทาบกับกระดาษได้นั่นแหละ ถ้าเกิดมันตั้งเอียงเนี่ยมันจะมีความสั้นมากกว่า ระยะถ้าเกิดมันตั้งนอนๆอยู่นิดเดียวนิดเดียวอ่ะคือจะให้มันเท่ากันก็ได้อ่ะเพียงแต่ว่าเวลาเอียงให้มันเนี่ยเอียงแค่นิดเดียวพอนะไม่ใช่เอียงขนาดเนี้ยอย่างนี้มันผิดมิติแล้วครับคนละเรื่องแล้ว ดังนั้น ฝึกกะด้วยสายตาให้ชินๆไปดีกว่า หรือเนี่ยตอนที่ผมลากเส้นขนาน เส้นแรกเนี่ยยังไงเราควรต้องลากให้มันตรงก่อนแหละแล้วพอเรามาลากเส้นที่2เนี่ยครับผมไม่ได้มองแค่เส้นที่ผมลากนะผมมองที่ช่องแกปว่าช่องแกปช่องว่างเนี่ยมันใหญ่เท่ากันตลอดทั้งแนวหรือเปล่าเพราะอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าพี่คะถ้ามันวางเอียงนี่ก็คือมันต้องยิงเข้าหาจุด VP ไม่ใช่หรอแล้วไหนบอกว่าไอ้เส้นล่างกับเส้นบนเนี่ยมันใช้จุด VP เดียวกันมันควรจะต้องเป็นเส้นที่มันบีบๆเข้าหาจุด VP ไม่ใช่เหรอทำไมอันนี้ลากขนานล่ะเพราะว่าดินสอเนี่ยครับมันค่อนข้างลีนมันค่อนข้างบางแบนๆครับตามหลักมันต้องบีบเข้าหากันนั่นแหละแต่2เส้นนี้ระยะห่างมันสูงต่างกันไม่ค่อยมากดังนั้นเราให้มันขนานกันไปเลยง่ายกว่าชื่อเนี่ยส่วนไม้ส่วนคาร์บอนอะไรก็พอๆกันเท่าที่สังเกตก็จะอยู่แนวๆแถวๆนี้ปึ๊บเหมือนกันเลยเนี่ยมีแค่นี้เองครับดินสอง่ายไหมเดี๋ยวผมใส่ detail อะไรให้เสร็จแล้วก็ไปสรุปกันครับ โอ้โหดีใจมากเลยคลิปนี้กลับมาเป็นคลิปสั้นกันได้อีกแล้วอันนี้ส่งจากการที่เราปูพื้นฐานกันมาดีครับก่อนหน้านี้ 20-30 นาทีล่อกันไปคราวนี้เริ่มไม่ต้องอธิบายเยอะแล้วมุมมองโครงสร้างดินสอหลักๆก็จะมีประมาณนี้มันจะไปยากอีกทีตอนที่จะต้องจับไปรวมคู่กับหุ่นอื่นถ้าเกิดเรามีหุ่นชิ้นอื่นมาเปรียบเทียบมันก็จะเช็คได้ง่ายขึ้นว่าเฮ้ยดินสอนี่เราวาดเบี้ยวหรือเปล่าวาดเล็กวาดใหญ่ไปหรือเปล่าลองเอาไปฝึกกันดูครับแล้วเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยมาลองลงเงากันมาดูว่าจะต้องเช็คอะไรเป็นหลักบ้างยังไงก็กดกระดิ่งกันไว้ YouTube มันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่คลิปใหม่ของพวกเราลงและสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับฝากกดกันให้ด้วยจะยิ่งดีขึ้นอีกถ้าเกิดกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับพวกเรามากๆเลยนะครับขอบคุณไว้ล่วงหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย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 